สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ หม่องนี่อีสานพาเลาะอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ลอยขึ้นภูเด้อพี่น้องลอยหนีโควิดขึ้นภูพี่ละครับ ขึ้นมาทั้งบ้านคำผักแพวครับ เพราะบ้านนี่หมากทุเรียนเพิ่นหลายครับ มาปีนี้กับบ่คือเก่าเด้อพี่น้องมาปีกายถนนเรายังแดงปีนี้ถนนเราบ่แดงแล้วครับขาวแล้วถนนเราอ่ะ ฝนตกกับมาได้แล้วครับบ้านเนี่ยบ่ต้องห่วง แต่เก่าผู้ใดมาบ้านคำผักแพวนี่ต้องฝนตกต้องเฝ้าลงไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้กับมาฮอดให้ป๋าเดเจ้าของ ผู้โด่งดังแห่งบ้านคำผักแพวคือเก่าละครับมาถามข่าวเราเบิ่งดูปีนี้เรา สวนหมักทุเรียนเราไปฮอดใสแล้วพี่น้อง ไปครับย่างเข้าไปหาเราพุ่นครับเรายืนถ่ายอยู่พุ่นแล้วพี่น้อง อย่าครับมาวันนี้เราพัฒนาใหม่เลยครับแต่ก่อนเราเลี้ยงแกะเด้พี่น้องปีนี้เราเปลี่ยนมาเป็นงัว เป็นงัวเนื้อเราเด้ครับพวกเราพัฒนาอีกระดับหนึ่งแล้วครับ โอ้ลูกน้องเรามาหลายแต่พี่น้องโอ้โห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 อย่าอย่าอย่าอีแดงอีแดง อย่าอย่าค้างอย่าค้างใส่กันไหมเว้ย อ่างัวกับหลายเนาะป่าเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องเบิ่งดูผมมากันเล่นน้ำก้น
หมดกัดดอก
<laughs> อ้าวป่าแนะนำซื้อจากหน้อยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเดวิดครับผมฉายากะป๋าเดย์เกษตรกรสี่ขาครับ
นี่ครับนี่
ครับกะเฮ็ดให้สวนทุเรียนนะครับผม ได้ห้าปีแล้วครับ
บ่เห็นกันปีนึงเป็นจังไดป่าทุเรียนเป็นจังไดครับปีเนี่ย
โอ้ย ปีนี้บ่ใครดีปานใดครับ เพราะว่าช่วงต้นปีช่วงที่ออกหางแง่ออกดอกนะครับผม
ครับ
มันมีหมักเห็บครับพายุเข้ามา
ป่าเอาไม้ไว้ใกล้ๆปากได้ไหม มัดใส่สายยามนั่นน่ะก็สิดัง
เดี๋ยวขออนุญาตจักหน่อยครับ
แต่งโตก่อนพี่น้องใส่ไม้โตไม้สายครับงวดก่อนมีปัญหาระบบเสียงพี่น้อง โอ้จากเลี้ยงแกะมาเลี้ยงงัวที่ป่าปีเนี่ย
ครับผม
อ่าเป็นยังก็ได้หันมาเลี้ยงงัวครับ
เลี้ยงแกะเราปริมาณมันหน่อยครับพ่อค้าเขาก็กดราคานะครับผม
โอ้ ครับ
ก็เลยเปลี่ยนใหม่ซะดอก
เลยเปลี่ยนเลย
ครับ
เป็นเป็นงัวสายพันธุ์ใดป่ามันคือโคนลายแท่นอย่าง
ชาโลเล่ครับผมสายพันธุ์เนื้อครับ
โอ้ชาโลเล่งัวภาค หน้าหนาวหุ่นตีงัว
ครับผมแมนครับงัวหนาว
มักอากาศหนาวหุ่นน่ะ
นี่ครับ ครับผม
อ่าเป็นงัวพันธุ์เนี่ยลูกครึ่งฝรั่งนวลนัวป่า
ครับแมนครับผม
หายบัดนี้ให้ป่าเราพาไปชมอย่างป่าชมสวนทุเรียนเจ้าเตี๋ย
นี่ครับ เบิ่งใบสะก้อนเนาะปีเนี่ยเบิ่งอีกปีหนึ่งก้อนครับผม
โอ้หน่วยบ่ติดดิป่าปีเนี่ย
ปีนี้บ่ติดครับ
โอ้พี่น้องครับว่าที่มาจอบชิมหมักทุเรียนป่าแล้วไหมครับ โอ
กะ
้
แต่งกิ่งเขาก็แล้วครับ แต่งกิ่ง
โอ้ให้กำลังเปลี่ยนดีด้วยเนี่ยเนาะป่าเนาะ
ครับ แต่งกิ่งแล้วก็ตัดหญ้าใหม่
ตาตัวครับ
ครับกะเริ่มเฮ็ดใบใหม่ครับกะว่าสิหวังผล
ที่วางผล
<laughs> ครับผม
โอ้นี่เด้ป่าหน่วยใหญ่แล้วนี่เด้คือว่าบ่มีหน่วยนี่แหม
<laughs> เดี๋ยวพาเบิ่งครับ
ไปเบิ่งก่อนป่าไปเบิ่งก่อนหน่อยเดี๋ยวเห็นแล้วนั่นน่ะ ป่าฉี่ตัวผมแหม่ครับพี่น้องไงมาเบิ่งเอาเนี่ย
มันบ่พอสิอ้างเนาะมันก็ไว้ถ่าเจ้าของย่างเสือ
โอ
มาทางพี่ครับมาทางพี่
้
เออย่างลงกดมา
ไปครับ นี่ครับฉายาเกษตรกรสี่ขามได้มาจังสี่แล้วเนาะ
<laughs> แม่นแม่น
เราตั้งเอาเองเลยติปลา
ตั้งเองครับผม
โอ้เอาครับนี่เราก็ยังลำบากนี่แต่ว่าเราเดินชมสวนเราซุมือ ตรงแล้วป่าวันศุกร์แล้วเนี่ยพอพอซิมมือเนี่ย
นี่ โอ้ท่านได้สุขหรอกครับอีก
โอ
จักสองเดือ้นกว่าอยู่
ยคือบอกมันออกจากงามันบ่ตรงนี่ล่ะ มันงานหนีบด้วยนะบ่แม่นเลย
หมอ จริงๆ อ่าตอนที่เป็นดอกเป็นหางแย่ครับตัวนี้มันบ่ใครสมบูรณ์มันนั่นคือมันบ่แตกหย่อนน้ำมูมันก็เลยรอด
ครับ โอ้เหมือนนี่เป็นทั้งหน่วยทั้งดอกเลยพี่น้องต้นเนี่ยนี่
ครับ
โอ้ต้นเป็นหน่วยใบเหลืองเลียงต้นใบเขียวก็เป็นจากต้นติป่า
ครับทุเรียนมันนี่ห่วงห่วงยอดหลายก็ห่วงหมากครับผม
อืม ครับอ๋อ
นี่ครับ
โอ้แสดงว่าปีนี้เป็นสองหน่วยนี่
คำนี้แหละพอได้รุ่น
โอ้ได้กินอยู่ดอกปันเนี่ยว่า
ครับได้กินอยู่ดอก
โอ
นี่ครับกับแตง้กิ่งไม้ครับ
ตัดแต่งกิ่งไม้เรียบร้อยแล้ว
ครับแต่งกิ่ง แล้วก็
แต่งแต่งเอาเองเลยตีป่า
แต่งกับแฟนนะครับผม
โอ้เฮ็ดเอาเอง
เจ้าของเป็นคนสั่งแฟนเป็นคนขืน
โอ้เขาท่าตัวสัน <laughs>
<laughs>
โอ้กับต้นทรงพุ่มงามดีเนาะป่าเนาะฝนตกเรียบบ่ครับป่าคือทรงซุ่มๆได้นี่
ครับ ปีนี้ตกดีตอนต้นปีครับตอนทุเรียนกำลังสิแตกยอดแตกดอก
โอ้
แต่ว่าบัดนี้บ่ตกเลย <laughs> คือสิแรง
<laughs> วันนี้แห้งโคโลเลย
ครับผม
โอ้เบิ่งบรรยากาศสวนเราเด้อพี่น้องพอครับ
นี่ครับ อันนี้ก็แต่งกิ่งไม้
ป่าต้นนี้ทรงพุ่มงามเนาะป่าเนาะ
ครับเขียวดี
เอาเจ้าตัดยอดนี่อย่างป่า
ผมว่าสิบ่ให้มันสูงเพราะนั้น
โอ้จะเอาเป็นทุเรียนเตี้ยตี
ครับผมก็เลยตัดยอด
อาใบเขียวหนาตึบดิบต้นนี้ปีหน้าสิเป็นหน่วยว่าป่าเจ้าว่านี่
ปีนี้ก็เป็นดอกอยู่ครับนี่ดอกยังมีอยู่
เป็นดอกก็ล้นเบิดเต
แต่ว่าสิเด็ดถิ่มครับแต่ว่าช่วงต้นปีล้นเราก็
ของเจ้านี่เป็นสวนทุเรียนจากปีก็ป่าเนี่ย
ห้าปีครับผม
หาปีแล้ว
ครับแมนครับ
เคยเป็นหน่วยแล้วปีนึงแล้วมันว่าแค่ปี
เคยเป็นแล้วแมนปีต่อมาก็เลี้ยงแกะแกะก็กินดอก
โอ้แกะแกะกินดอก
<laughs> ปีแล้วก็ คิดว่าทุเรียนเขายังหน่อยอยู่ดอกบัดนี้ปี
โอ้แต่ว่าปีนี้งามแล้วเนาะต้นทรงพุ่มสูงกว่า
ครับ ครับนี่ครับอันนี้ก็แต่งยอดตัดยอดแต่ปีที่แล้วครับเนี่ยครับนี่เป็นจังซี่
โอ้เสียบลงพี่น้อง ปีกายนี่มาตอนหน้าแล้งจริงหรือป่าแม่นบ่
ครับอันนี้ตัดยอดให้งามันให้งามันใหญ่ครับตัดยอดดอกเขาอยากบำรุงงาขาง
โอ้ตัดยอดออกแล้ว ป่าถั่วพี่น้องเราไปมันสูงครับ
เพราะว่าทุเรียนที่เป็นหมากน้ำงาขางสิครับ
โอ้
ก็เลยอยากบำรุงให้งาขางมันใหญ่
ครับ
ครับนี่เสีย
เขาจะได้หน่วยโอนต้นเอ็นเต็นเนาะป่าเนาะ
ครับแมนครับผม
ปลูกทุเรียนจากต้นก็ป่าเนี่ยผมลืมแล้วเด้
ตัวนี้มีประมาณร้อยประมาณร้อยสิบสามครับ
อ๋อปีหน้าเป็นเถ่าแก่หมักทุเรียนด้วยสันปีหน้านี่
<laughs> สาธุ
ปีหน้ามาจอบทิมน้ำเราเด้อพี่น้อง
มาซิมรถ
มาเป็นด้านแรกของบ้านคำผักแพ้วมันบ่ป่า
ขับทางเขาหมู่บ้านเลยครับ
ทางเข้าหมู่บ้านครับต้องพ่อสวนเราก่อนหมู่นะพี่น้อง
หลัง หลังแรกซ้ายมือนี่ครับ
โอ้เบื้องต้นแต่ละต้นมีแต่ยางงามๆสูงๆเลยเนาะป่าเนาะ
อันนี้ก็ตัดงาถิ่มเพราะว่ามันบ่งาม
ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเบื้องโล่งดีป่ะ
ครับแต่งกิ่งตะกี้เป็นกอขึ้นมานี่ครับผมเนี่ย
ครับ
ก็เลยตัดออก
อ๋อ
ตัดออกหลายอยู่ครับ
ไปครับชมน้ำเล้าไปเรื่อย พอมาบ้านคำผักแพ้วบัวแวนเราบ่ได้ครับพี่น้องเราอยู่ขวางทางเข้าบ้านนี่ครับเดี๋ยวเราเห็นสนนะ
<laughs> เห็นส่วนว่าแวะไก่เชียดให้เขาแล้วเนาะ
ครับต้องแวะเราเนาะป่าเนาะ
คนคุ้นเคย ครับ ไปเบิ่ง
เนี่ยครับเราเฮ็ดสวนทุเรียนของป๋าเดย์ก็มีนะพี่น้องเราสิอัปเดตกัน <laughs> ทำสวนทุเรียนผู้ใดอยากเบิ่งแต่ทุเรียนอย่างเดียวเข้าไปเบิ่งช่องเราเลยเนาะป๋าเนาะ
ครับช่องไร่ป๋าเดย์ผู้แลนค้าครับเข้าไปเบิ้งได้ก็เฮ็ดช่องเอง
เราสิถ่ายบรรยากาศสวนเราเรื่อยๆว่าเราเฮ็ดหยังแหน่แม่นบ่ป๋า
ครับ แมนครับถ่ายเองตัดต่อเอง
โอ้อันนี้ อันนี้คืออันแตกงาลายแถวป๋าเนี่ย
<laughs> แต่เกียนเสียดายเนาะผู้เฒ่าให้แม่แม่ซอยดูแลช่วงปีแรกสองปีก็บ่ได้แต่งกิ่งครับ
ครับโอ้เบิ่งเบิ่งพี่น้องเราแต่งเรามันแตกขึ้นมาใหม่
วันนี้ก็เลย ตัดสินใจตัดออกได้ไงไงก็ตัดออกครับตั้งตั้งเสียครับผมตัดถิ่มเลยเพราะว่ามันออกมาเป็นกอ
ครับ อื ม ออกมาเป็นกอโพด
ครับก็เลยตัดสินใจตัดถิ่ม
ปลูกเสาเดียวพร้อมกันดิป๋าแต่ว่าต้นคือบ่ท่อกันเนี่ย
ครับ ก็มีสามปีนี่ครับต้นสามปีเดี๋ยวผมให้เบิ้ง
สามปีก็มี
นี่ครับต้นสามปี
ต้นสามปี
นี่ต้นสามปี
สามปีโอ้เนี่ย
ครับแล้วก็ต้นนี้ก็สามปี
โอ้มันได้ปลูกสามตีป๋าคือจังได
ครับแม่นครับผม
โอ้ปลูกที่แรกมันตายจากต้นป๋ารอบแรกรอบห้าปี
รอบแรกก็สิบกว่าต้นอยู่นะ
โอ้ปลูกร้อยนึงตายสิบต้นนะ
ครับสิบกว่าต้น
โอ้แสดงว่ามาตรฐานอยู่สันเนาะ
ครับ
เนี่ยครับเบื้องดินแล้วว่าเป็นตาปลูกทุเรียนได้เลยมีแต่ก้อนหิน ปล่อยงัวเข้ามาบ่เนี่ยป๋า
ปล่อยครับผมแต่ว่าโดนๆปล่อยอาทิตย์ละเทียสองเทีย
โอ้ โอ้มีเครื่องตัดหญ้าพร้อมเด้พี่น้องเราอ่ะ
ครับ
<laughs> เครื่องตัดหญ้าเราปล่อยมามือเดียวกับแปลนแซะแล้วครับเนี่ย
นี่ครับอันนี้การยาวกับสามปี
ก้านยาวก็มี
นี่สามปีอันนี้กับสามปี
โอ้เนี่ยก้านยาวทรงพุ่มมันบ่สวยเนาะ
มาเบิ่งมันนี่เป็นงานยาวๆเด้
ครับ แสดงว่าปลูกจากสายพันธุ์ปลาลุมด้วยเนี่ยปลาเห็นลุมบ่
ครับผม
สองสายพันธุ์เท่านี้ติพันธุ์นี้มีบ่
มีมีหลงของชนิดมันมีครับอันนี้การยาวที่เป็นจังซี่
โอ้ลง นี่ก้านยาวพี่น้อง
มัน มันเห็นงามนี่สัตว์สัตว์
โอ
กิ่งสัตว์สัตว์กับบ่คือหมูดอก
้ก้าน เบื้องใบเบื้องหยังกับบ่คือกันแล้วเนาะปลาเนาะ
บัวบ่คือเอานี่กับการยาวกันเนี่ย
เป็นระบบน้ำก็ใส่น้ำอย่างปลาน้ำบาดาลบ่ครับ
ใช้น้ำบาดาลครับผม
ใส่หัวสปริงเกอร์สองหัวแม่นบ่
แมนครับ
ต้องหดดูบ่ปลาหดซุมื้อบ่ครับนี่
<laughs> มือเว้นมือ
มือเว้นมือเลย
ครับ
ปล่อยโดนบ่ครับแต่ละรอบแต่ละมือนี่
สิบห้านาทียี่สิบนาที
สิบห้านาทีครับ หาถึงผู้บันนี้ก็มีน้ำบาดาลที่ปันขุดออกอยู่ติเนี่ย
<laughs> ออกอยู่ครับเพราะว่า
โอ้ต้องสูบมาใส่โอ่งไว้ก่อนแม่นบ่ครับเนี่ย
บัวอันนี้ไว้แต่ใส่ในครัวเรือน
โอ้ เป็นแท่งน้ำครัวเรือน
ครับ
โอ้สตอ
อันนั้นล้อมไว้ถ้าเลี้ยงงัวทั้งเทิงหัน
คุณก็เป็นของเจ้าเบิด
ครับล้อมเลี้ยงงัวตัว
ว่าครับเบิ่งหม่องเลี้ยงงัวแล้วบรรยากาศดีบ่พี่น้อง โอ้ทั้งที่ต้นงามเนาะป่าเนาะขวา
ครับ
ลองดู
มันมีต้นกล้วยเอาออกท่านเนี่ยเบิร์ดตะกี้ปลูกต้นกล้วยแซบครับ
โอ้ ปลูกไว้ก่อนป่าจะเฝ้าออกสตอก็มีเด้อบ้านนี่
ครับ
สตอเป็นดอกก็ล้นน่ะ
<laughs> ต้นน้อยก็เป็น
นี่ครับเบิ่งภาพ ให้ป๋าเดย์พามาชมสวนเด้อพี่น้อง ร่มรื่นดีดีครับรถแต่งกิ่งเรียบร้อยหล่อนเปลี่ยนเสียแล้ว
<laughs>
ให้กับโบฮงเนาะป่าคือขยันแท้ป่านี่
โอ้ยอันนี้ให้ลูกให้หลานมาตัดให้ยากอยู่
โอ้ เอาด้วยสภาพร่างกายเนาะป๋าเนาะ
ครับผม
เป็นคนสั่งมันอย่างเดียวก็พอดอกเจ้าอ่ะ
<laughs> สร้างเขาก็เกรงใจเขาดอกเจ้าของเฮ็ดไว้เองว่าได้ก็เกรงใจแน่ลำบากใจอยู่ครับ
โอ้ ขายทุเรียนได้สิจ้างละแม่ก็ว่าสิดัว
แมนกระจ้างอยู่เด้ใส่นี่กระจ้างอยู่เด้วันว่าจ้างเด้
โอ้เบิ่งบรรยากาศดูพี่น้องบ้านคำผักแพวบรรยากาศวิวสวยเนาะป๋าเนาะ
นี่ ครับ
อ่าอยู่ท่ามกลางหุบเขา เพิ่งทุเรียนออกมาก็เลยได้เป็นรสชาติที่ดีเป็นบ่ป๋า
นี่ ครับผมอากาศมันดีครับผมภูเขาอ้อม
ทุเรียนกับเงาะบ้านคำผักแพวนี่รสชาติสุดยอดเด้อพี่น้อง
ความชื้นได้
ผมซิมมาเงาะดิบเพิ่นแล้วครับส่วนเทิงภูเดี๋ยวสิน้ำขึ้นไปท้ายแล้วอีกอยู่พี่น้องมื้อนี้
ต่อไปกวาสีเฮ็ดร้านกาแฟเพราะว่ามี
โอ้ร้านกาแฟ
พี่พี่น้องๆเพื่อนๆมายามหลายยามหนาวครับ
ครับ เดี๋ยวผมสิมาซิมครับผมมักกาแฟอยู่
นี่
ปลูกเองก็ได้เด้ป่ากาแฟของเจ้าปลูกเกียม
ปลูกอยู่ครับปลูกอยู่แต่ว่า
เนี่ยครับเบื้องสวนเราดูพี่น้อง
นี่มองปล่อยงัวเขาครับทั้งทั้งเนี่ย
โอ้นี่เป็นทางเขางัว
ครับ
พี่น้องครับปวดมองเลี้ยงงัวแล้วก็คัดปลูกมะขามหวานพร้อมบ่ป่าเนี่ย
อันนั้นมะขามสมยักษ์ครับ
ขามส้มยักษ์
ครับผมยี่พ่อปลูกไว้ให้
โอ้อินทผลัมก็มี
อันนี้กานั่นเอง
ข้าไหนเอง
ซื้อในวันในละสิบห้าบาทมาลองกาเบิ่ง
มันสิบ่ฝาดหรือบ่ลงทุนซื้อจากต้นแน่ต้น
ที่แรกผมปลูกเทียนแถวเบิดมันนี่แฟนว่าโอ้ยมันนี่เป็นหนามมาท่านก็เลย
อ๋อ
ต้นนี้มันหลอดซื่อดอก
เนี่ย อินทผลัมก็โลละห้าร้อยพุ่นว่าแพงกว่าทุเรียนพุ่นน่ะ
ครับจังสี่กะต้นละปลูกได้สามปีครับเนี่ย
เนี่ยโลรุ่นสามปี
ครับมันนี่มันนี่ลูกเบิ่งออก
อ่ามีแต่ต้นงามๆพี่น้องเบิ่งของเราเป็นที่ลาดเอียงเนาะป่าเนาะ
ครับผม
ว่าเบิ่งครับทรงพุ่มแต่ละต้น ปีหน้าคันฟ้าฝนเป็นใจนี่สุดยอดเลยบ่ป่า
นั่นครับคันอากาศเป็นใจก็โอเคอยู่ครับคันฝนมาตกช่วง
นี่ครับ อืม
ช่วงเขาออกหางแย่
โอ้มันจะมีปัญหาช่วงนั้น
ครับฝนตกแล้วเขาออกยอด
โอ้ยอด
พอออกยอดแล้วเขาบ่เก่งเขาบ่ทันได้รู้เขาเป็นมือใหม่
ครับ
เขาก็ควบคุมบ่ได้ดูแลบ่ได้
อ๋อหน่วยล้นตีวะเนี่ย
ครับผมหางแย่เลยล้น
หางแง่ล้น
ครับ
ป้าดวงพี่น้องเราตัดยอดไปเบิดแล้วครับ
<laughs> ว่าให้ใหญ่เพราะว่าให้แฟนได้ดูแลง่ายๆ
โอ้
เจ้าของดูแลบ่ได้ ครับ อันไหนยอด
เจ้าเจ้าดูแลบ่ได้เจ้าเป็นไฟขายเลยติปลาบ่เนี่ย
เป็นฝ่ายขายฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายบอกฝ่ายแนะนำ
อืม กับตลปัดบ่คือบ้านเมียงเพิ่นเลยเนาะบัดนี้เนาะเปลี่ยนกันจากผู้หญิงเป็นฝ่ายขายแล้วต้องเป็นฝ่ายขายฝ่ายตลาดเองนี่พี่น้องบัดนี้
<laughs> ผมกลับมานั่งอยู่ใต้ต้น
อืม ครับ
ตัดกิ่งนี่ตัดกิ่งนี่ตัว
โอ้มันยังซี่บอกเลย
ครับ
อู้นี่ตีปลาต้นใหญ่กว่าหมู่ติเนี่ย
ครับ
อ๋อต้นนี้ยังบ่ติดหน่วยแม่พี่น้องปีนี้แม่
ครับนี่กับว่าติด
มันมันเป็นดอกยนบ่ป่าต้นนี้
เป็นดอกอยู่ครับดกขนาดเลยผมเคยเห็นคลิปไว้อยู่ในช่องผมมา
โอ้ ครับ
ถ่ายคลิปไว้เบิดสุด
โอ้นี่ตีปลาต้นสมบูรณ์ก็มัว
ครับ
อ๋อห้าปีคือกันต้นนี้งามก็มู แต่ปีหน้าเราสิได้กินหน่วยแล้ว
นี่ครับมันกำลังกำลังเห็ดใบสองครับอันนี้ใบแรก
ใบสอง
ครับ
โอ้
ตัวนี้ที่เคยได้กินตอนสามปีแปดเดือนครับเนี่ย
โอ้นั่นก็งามคือกันโอ้สงพุ่มแตกดีเนาะป่า
ตัวนี้เป็นตัว
นอกจากทุเรียนแล้วก็มีอย่างเงาะดีเนี่ยป่า
เงาะ ครับผม
ปาดถั่วครับ มีเงาะมีสตอมีอย่างเนี้ยบุครับ
<laughs> สตอ
ส่วนเราแป้นเปลี่ยนพี่น้อง
มีลิ้นจี
เป็นจี้ก็มี
ครับ
ส่วนเราเปลี่ยนย้อนมีงัวติปลา
อันนี้ <laughs> ตัดออก
โอ้นี่ทรงพุ่มงามเลยอลังการ
นี่ครับที่เป็น ผมลงในคลิปผู้ใดกระถามว่าเป็นทุเรียนเตี้ยติบ่แม่นดอกทุเรียนเตี้ยบ่มีดอกมีแต่ทุเรียนน้อยท่านยังไงหั่นดอก้
โอ เนี่ยแตกดีเนาะเราตัดแตงกิ่งมาแต่เป็นยอดผุนเว้ยเนาะป่าเป็นบ่อย
แม่นพูดละครับอันนี้เฮ็ดเป็นทุเรียนเตี้ยให้ไว้แต่
นี่ใช่ เฮ็ดเป็นทุเรียนเตี้ย
ให้พี่น้องมาถ่ายรูปต่อไปเป็นหน่วยตกต้นเด็กเต้นท่านเด้ตัวนี้
อืม ต้นนี้เราเฮ็ดเตี้ยเองเด้อครับบ่แม่นเตี้ยย้อนสายพันธุ์เด้เนาะป่าเนาะ
ครับ บ่แม่นบ่มีสายพันธุ์เตี้ยบ่มีครับ
<laughs> นี่ครับเป็นคลิปการชมสวนไร่ป๋าเดย์เลยครับมื้อนี้
อันนี้เป็นทุเรียนในฮะทุเรียนกาใน
ฮะ ไอ้
เนี่ย
ข้าปลูกไหนเอาเองน่ะ
ครับผม
ไหวมันเกิดกันตีปลา
นี่หาปีอันนั้นสามปี
ที่โอ้อ้าวกล้า
นี่เป็น
กล้าไหนบ่ไก่พันธุ์ตีปลา
ทุเรียนกลางไหนมีโอกาสกลายพันธุ์ครับอาจจะดีก็เก้าก็ได้เรียกว่าอาจจะแย่ก็เก้าก็ได้
เนาะ พันเป็นพันธุ์ใหม่เจ้าสิโด่งดังอีกเลยเนาะ
ครับ แมน
อันนี้มันเป็นอย่างปลาคือใบเหลืองๆของก็ออกไม่ตี
มันเป็นผมไม่ใครดูแลไปนั่นเด้
ตี
นั่นอีกตัวหนึ่ง
โอ้เฮ้ยมันขาดน้ำหรือน้ำมันถือบ่
ก็ปล่อย ให้ปกติอยู่
ตี
แต่ว่ากับว่าเด็กใส่ปุ๋ยอย่างไรคือมูปานนั่นก็คือปล่อยธรรมชาติเนี่ย
โอ้ โอ้ ปล่อยธรรมชาติ
ครับเพราะว่าเขาก็คิดว่าทุเรียนบ้านเบิ่งดูที่ทนปานใดหั่นดอก
โอ้อ้าว
ครับ
เดี๋ยวบรรยากาศก็ดีงัวกะลายมากะลายผมเราเราแว้งหมาเราพี่น้อง
มัวกัดมัวกัดครับ
มันเลียนน้ำกรดมาเรื่อยอยู่บ่อต้นมะขามเราหุ่นของงัวเรา นี่เป็นคลิปชมบรรยากาศสวนไร่ป๋าเดย์ซื่อๆได้พี่น้องครับนี่
ครับพามาเบิ่งมาอัปเดตเบิ่งเดี๋ยวปีหน้าเป็นดอกจะเชิญไหมไหม
เออมา มาอัปเดตเบื้องปีนี้มันมีสองหน่วยที่เห็นแล้วครับนี่ที่สตอเราก็มีอยู่หุ่นพี่น้องกำลังเป็นคือกัน
อันนี้ก็ปลูกเองครับสตอมก็ปลูกเอง
ปลูกเองคือกัน
ครับไม่ได้เสียบยอดได้หาปีก็ได้กินแล้วครับ
อ๋อห้าปีได้กินแล้วพี่น้อง
ครับผม
เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละนี่บรรยากาศชมเนาะป่าเนาะ
ครับผมมาเที่ยวมาชม
เดี๋ยวปี เดี๋ยวปีหน้ามันเป็นหน่วยสิมาอัปเดตสวนป่าให้เบิ่งไม่ดอกพี่น้อง
ครับพอได้คิดฮอดกันพอได้มายามถามข่าว
เอาไป ครับ เอาเป็นว่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับสวัสดีป่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ